สวัสดีครับนักเรียน วันนี้เป็นครั้งแรกที่เรามาเจอกันในแบบออนไลน์เนาะ ครูปอนก็จะพยายามพูดให้เคลียร์ให้มากที่สุดนะครับ สำหรับม สี่ทับสิบ วันนี้ก็จะพูดเรื่องสมดุลกลกันต่อเนาะ กลเนี่ย หรือสมดุลเนี่ย อันนี้คือความรู้เดิมนะครับ คือการที่มีแรงลัพธ์มากระทำกับวัตถุเนาะ แล้ววัตถุคงสภาพการเคลื่อนที่ ซึ่งเป็นไปตามกฎการเคลื่อนที่ของนิวตันข้อที่หนึ่งนะครับ คืออะไรครับ ซิกมา F เท่ากับศูนย์เนาะ ตัวนี้น่าจะ ต้องจำได้นะครับ แล้วก็สมดุลแบ่งเป็นสองประเภทเนาะ ก็คือสมดุลสถิตกับสมดุลจลน์นะครับ สมดุลสถิตก็คือสมดุลของวัตถุที่อยู่ในสภาพอยู่นิ่งนะครับ สมดุลจลน์ก็คือเคลื่อนที่ด้วยความเร็วคงตัวนะครับ เนาะ กรณีนี้ต้องจำให้ได้นะครับ แล้วก็ทบทวนความรู้เดิมนะครับ วัตถุ ที่อยู่ในสมดุลกลจะเรียกสั้นๆว่าวัตถุอยู่ในสภาพสมดุลนะครับ วัตถุที่อยู่ในสมดุลสถิตคือวัตถุที่อยู่นิ่งไม่มีการหมุน วัตถุที่อยู่ในสมดุลจลน์คือวัตถุที่เคลื่อนที่ด้วยความเร็วคงตัวนะครับ หรือการหมุนด้วย อัตราเร็วที่คงตัว แล้วก็ สมดุลต่อการเคลื่อนที่เนี่ย จบไปแล้วเนาะ วันนี้เราก็จะมาดูสมดุลต่อการหมุนนะครับ ก็คือวัตถุที่ไม่มีการหมุน หรือหมุนด้วยอัตราเร็วคงตัวนั่นเองเนาะ วัตถุใดบ้างที่อยู่ในสมดุลต่อการหมุนนะครับ ก็วันนี้ขอให้นักเรียนนะครับ เข้าไปที่ คิว อาร์ code ตรงนี้เนาะ สแกนแล้วก็ เข้าไปกรอกข้อมูลนิดนึงนะครับ หรือจะพิมพ์ จี จี ดอท จี จี สแลช เอ็น ไอ โฟร์ เอ็ม ซี ก็ได้นะครับ ก็จะเข้าไปกรอกข้อมูลนิดนึงนะครับ ขอให้นักเรียนเข้าไปกรอก เดี๋ยวครูจะเว้น เว้นระยะไว้แป๊บหนึ่งนะครับ หรือนักเรียนจะกด pause วิดีโอนี้ไว้ก็ได้เนาะ ว่า จะได้ไปทำกิจกรรมใน ที่ครูให้ทำนะครับ ถ้าได้ทำแล้วก็เดี๋ยวไปต่อนะครับ วัตถุที่อยู่ในสมดุลต่อการหมุนมันเป็นยังไงเนาะนะครับ ในวิชาฟิสิกส์เราบอกว่าวัตถุที่อยู่ในสมดุลต่อการหมุนเนี่ยก็คือภาวะที่วัตถุ ไม่หมุนนะครับ แต่ไม่ใช่ว่า ของแข็งที่วางอยู่กับพื้นเฉยๆแล้วบอกว่ามันอยู่ในสมดุลต่อการหมุนไม่ใช่นะครับ มันจะต้องเป็นลักษณะที่ว่าวัตถุนั้นอะหมุนได้ นะครับ หรือว่ามีจุดหมุนนะครับ แต่มันยังไม่หมุนเนาะ เห็นไหมหรือหมุนด้วยอัตราเร็วคงตัวนะครับ ตัวอย่างง่ายๆก็คือคานไม้กระดกนะครับ ก็สมมติว่ามีไม้กระดกมีคนนั่งนะครับ แล้วก็มีจุดหมุนนะครับ จุดหมุนอยู่ตรงไหน อย่างในรูปนี้ก็อยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้คือจุดหมุนเนาะ นะครับ แล้วก็ถ้าย้อนกลับไปตอนม.ต้น เราก็จะมีคานทั้งหมดสามอันดับนะครับจำแนกตามอะไรเอ่ยจำแนกตามตำแหน่งนะครับ ว่าอะไรอยู่ตรงกลางนะครับคานอันดับหนึ่งก็จุดหมุนอยู่ตรงกลางคานอันดับสองก็คืออะไรครับโหลดหรือว่าน้ำหนักที่จะยกนะครับน้ำหนักนะครับที่ จะยกนะครับหรือกดนะครับ เนาะอยู่ตรงกลางแล้วก็อันสุดท้ายก็คือ แรง ที่กระทำนะครับอยู่ตรงกลางอันนี้จุดหมุนอยู่ตรงกลางเนาะ ประมาณนี้นะครับคานสามอันดับ โดยที่อันดับที่สามเนี่ยไม่ผ่อนแรงนะครับอันดับหนึ่งกับอันดับสองเนี่ยผ่อนแรงนะครับ ไปต่อกันเลยนะครับอย่าลืมสมดุลต่อการหมุนเน้นย้ำต้องมีจุดหมุน นะครับ วัตถุจะสมดุลต่อการหมุนก็ต่อเมื่อ มันหมุนได้แต่มันไม่หมุนหรือมันหมุนด้วยความเร็ว คงตัวนะครับ ซึ่งในวิชาฟิสิกส์เราสามารถเขียนแทนด้วยสมการ ผลรวมของ โมเมนต์ I นะครับเมื่อ I ตั้งแต่หนึ่งถึง n โดยโมเมนต์เนี่ยเราสามารถคำนวณได้จากสมการ m เท่ากับ F คูณ L โมเมนต์มีค่าเท่ากับแรง แรงที่กระทำ นะครับ คูณกับ L L คือ <coughs> ระยะจากจุดหมุน ถึงแนวแรง อันนี้จะเป็นนิยามของ ของมอต้นเนาะแต่ว่าต้องบอกด้วยว่าในแนวตั้งฉาก นะครับ กับแนวแรง นะครับถ้าไม่ตั้งฉากเราพิจารณาไม่ได้เนาะ นะครับ แล้วก็สมดุลต่อการหมุนเนี่ยจะเกิดขึ้นเมื่อ ผลรวมของโมเมนต์ทวนเข็มนาฬิกาเท่ากับผลรวมของโมเมนต์ตามเข็มนาฬิกา อันนี้เป็นลักษณะที่ว่า คานหยุดนิ่งเรามักจะใช้ตัวนี้ตอนมอต้นเนาะผลรวมของโมเมนต์ทวนเท่ากับผลรวมของโมเมนต์ตามนะครับ ถามว่าทำไมต้องเป็นโมเมนต์ทวนกับโมเมนต์ตามเพราะว่า ในกรณี การคำนวณก่อนหน้านี้ ที่เป็นเวกเตอร์เพื่อที่เรามีวัตถุอยู่ก้อนหนึ่งนะครับแล้วก็มีแรงกระทำอยู่หลายแรงเนาะ เอฟ หนึ่ง เอฟ สอง นะครับ เราทำได้โดยการ mark อะไรครับ mark แกน x กับแกน y แล้วก็ดูว่ามันทำมุมเท่าไหร่แล้วก็มีการแตกแรง เข้าไป ใช่ไหมฮะแต่ว่าโมเมนต์เนี่ยเนื่องจากว่ามันมีการหมุนนะฮะมันจะหมุนได้ ได้แค่ สองลักษณะก็คือ ทวนเข็มนาฬิกา กับ ตามเข็มนาฬิกาไม่มีแกนเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับให้พิจารณาตัวนาฬิกานะครับ สิบสอง สาม หก เก้าเนาะเขาจะหมุนตาม กับ หมุนทวนได้เท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้น สมดุลต่อการหมุนก็คือ โมเมนต์ลัพธ์เท่ากับศูนย์เนี่ย นะครับว่าไงโมเมนต์ลัพธ์เท่ากับศูนย์ก็คือโมเมนต์ทวนเท่ากับโมเมนต์ตามนั่นเองนะครับ ต่อมา โมเมนต์คืออะไร โมเมนต์คือสภาวะเนาะ สภาวะที่ ที่เกิดขึ้นเมื่อวัตถุมีการหมุน อันเนื่องมาจากแรงนะครับ โดยในทางฟิสิกส์ของเราเนี่ยจะเขียน ในสัญกรณ์ทางคณิตศาสตร์ว่าเป็นผลคูณระหว่างขนาดของแรงกับระยะทางจากจุดหมุนไปตั้งฉากกับแนวแรง เป็นปริมาณเวกเตอร์ มีทั้งขนาดและทิศทางนะครับ โมเมนต์เท่ากับ F คูณ L เนาะ นะครับ จากรูปตรงนี้คานนะครับ จุดหมุนอยู่ตรงกลาง นะครับ มีระยะ ของแรงเท่ากับ R สมมติว่าห่างเท่ากันทั้งสองด้านนะครับ เนาะ ในกรณีที่ แรงเนี่ย ถ้านักเรียนดูดีจะตั้งฉาก นะครับ ระยะจะตั้งฉาก โอเคไหมอันนี้ โมเมนต์เท่ากับ F คูณ L ได้เลยนะครับ หรือ F คูณ R ได้เลย นะครับ แต่ทีเนี้ย ถ้าดูรูปด้านบนเนี่ย ในกรณีวัตถุเป็นรูปใดๆเนี่ยนักเรียนจะเห็นว่า เวกเตอร์ R เนี่ยมันเป็นไงครับ มันไม่ได้ตั้งฉากกับแนวแรงอะนะครับ มันดันทำอะไรครับ ทำมุมเซตากับแนวแรง เพราะนั้นทำยังไงให้สอดคล้องกับนิยามครับ ที่ระยะไปตั้งฉากกับแนวแรง ก็ต้องทำอะไรครับ ก็ต้องแตกแรงครับ เนี่ยทำยังไงให้มันมาอยู่ในระยะ ดีให้ได้ทำไงดีครับ ก็ตรงนี้เป็นแกนอะไรครับ ให้พิจารณาไปตรงนี้เลย นะครับทำมุมเซตาตรงนี้ ก็เป็นยกเวกเตอร์ r มาอยู่ตรงนี้ เวกเตอร์ r ย้ายมา แล้วก็ใส่แกนอะไรครับ แกน x กับแกน y เข้าไป พอใส่เข้าไปปุ๊บเวกเตอร์ r เป็นไงครับ r อะไรได้ดีครับ r อะไรได้ดี r sin เซตาวาดรูปให้ดูใหม่นิดนึงนะครับ แกน x กับแกน y f เนี่ยอยู่ในแนวแกน y แน่นอนนะครับ ทีนี้มาดู ตัวเวกเตอร์ r นะครับ เวกเตอร์ r มันอยู่ตรงนี้ นะครับ ตอนแรกมันอยู่ตรงนี้ นะครับ แล้วตรงนี้ ถ้าต่อแนวขึ้นมาเนี่ย มันคือมุมเซตาเนาะ เราก็ อนุมานได้ว่า ตรงนี้ ก็เป็นมุมเซตาเหมือนกัน แน่นอน อันนี้คือแนวที่ขนานกับอะไรครับ เวกเตอร์ d นะครับ เพราะนั้นตรงนี้ก็ต้องเป็น r ดึงลงมา r sin เซตาเพราะนั้นถ้า ระยะจากจุดหมุนถึงแนวแรงเนี่ยไม่ได้ตั้งฉากนะครับ เราจะต้อง ใช้สมการโมเมนต์เท่ากับ นะครับ fr sin เซตานะครับ หรือว่า fd ก็ได้แต่ d เท่ากับ r sin เซตาอันนี้ต้องไม่ลืมนะครับ เนาะ ต่อมา โมเมนต์ของแรงคู่ควบครับ อันนี้เป็นสภาวะอีกสภาวะหนึ่งนะครับ เมื่อกี้เป็นโมเมนต์นี่คือสภาวะที่เกิดจากการหมุนด้วยแรงแรงเดียว เวลาเราพิจารณาสมดุลต่อการหมุนเราก็พิจารณาทีละแรงเนาะ หาว่าโมเมนต์อันไหนทวนเข็มกับตามเข็มแล้วก็จบนะครับ แต่นี้อีกอันหนึ่งโมเมนต์ของแรงคู่ควบเป็นคำศัพท์อีกอันหนึ่งที่เราจะต้อง พิจารณา ก็คือ โมเมนต์ของแรงคู่ควบคือแรงสองแรงที่กระทำต่อวัตถุมีขนาดเท่ากัน มีแนวแรงขนานกันแต่ทิศทางตรงกันข้าม เป็นยังไงเดี๋ยวมาดูรูปกันนะครับ นี่สองรูปนี้นะครับ ตัวเนี้ยจะทำให้วัตถุเป็นยังไงครับ อย่างรูปแรกเนี่ย A กับ B นะครับ เอฟ หนึ่ง ไปอย่างนี้ จะทำให้วัตถุหมุนไปทางไหนครับ หมุนไปทางนี้ เอฟ สอง ก็ทำให้หมุนไปทางนี้ นี่คือหมุนในทิศอะไรครับ ตามเข็มนาฬิกาทำให้หมุนเป็นวงกลม นะครับหมุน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 นะครับ เดี๋ยวครูลบนิดนึง อ่า นะครับ ทางขวาก็เหมือนกัน ทำให้วัตถุหมุนไปทางไหน ก็หมุนไปทาง ทิศ ตามเข็มนาฬิกาเหมือนกันเลยนะครับ ไม่ต่างกัน แต่ว่า อันนี้ โมเมนต์เราคำนวณได้ง่าย เพราะว่ามุมตั้งฉาก แต่ตรงนี้ เอ๊ะจุดหมุนอยู่ไหนเนาะ จุดหมุนอยู่ไหนเนาะ สมมุติว่าอยู่ตรงนี้นะครับ แรงเป็นไงครับ ทำมุมเป็นไงครับ เซตา เซตา นะครับ แล้วก็คำนวณกันยากนิดนึงนะครับ ก็ไม่เป็นไร นะครับ ก็อันนี้เป็นนิยามเนาะ แต่หลักๆที่เราใช้ในการคำนวณคือซิกมา เอ็ม ไอ เท่ากับศูนย์หรือผลรวมของโมเมนต์ทวนกับ ผลรวมของโมเมนต์ตามเนี่ยมีค่าเท่ากันนะครับ อ่ะ การทำโจทย์สมดุลต่อการหมุนนะครับ ต้องไม่ลืมเนาะ เป็นเทคนิคที่จะต้องทำให้ได้แล้วเดี๋ยวจบ เนื้อหาวิดีโอนี้แล้วก็นักเรียน ไป ทำโจทย์กันในชั้นเรียนนะครับ เนาะสมดุลต่อการหมุนครับ ขั้นแรกต้องคิดไว้เลย สมดุลต่อการหมุนจะเกิดขึ้นเมื่อ ผลรวมของโมเมนต์ทวนเข็มนาฬิกาเท่ากับผลรวมของโมเมนต์ตามเข็มนาฬิกา ซิกมา M ทวนเท่ากับซิกมา M ตามนะครับ โมเมนต์คือ แรงคูณระยะตั้งฉากจากหมุนหมุนถึงแนวแรงนะครับ ก็คือ M ตัวนี้แหละมีค่านะครับ เท่าไหร่นะครับ เนาะแล้วที่สำคัญก็คือ ต้องดูให้ชัดเลยว่า M ตัวไหนเป็น M ทวนหรือ M ตาม แค่นี้เองหลักการทำโจทย์มีเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูโจทย์กันเลยเนาะ สมดุลต่อการหมุนนะครับ ตัวอย่างข้อที่หนึ่ง นะนาย A และนาย B ยืนอยู่ปลายคันกระดานหกคนละข้างนะครับ โดยไม้กระดานอยู่นิ่ง ไม้กระดานอยู่นิ่งหมายความว่าไงครับ สมดุลต่อการหมุน นะครับ คือหมุนได้แต่ ฉันไม่หมุนนะครับ ถ้าแผ่นกระดานเบามาก จุดหมุนอยู่ที่ สี่จุดสี่ นะครับ ถ้านาย A มีมวล หกสิบ นะครับ นาย B มีมวลกี่กิโลกรัม วิธีทำนะครับ ครูขอเขียนไว้ด้านบนนิดนึงนะ ขั้นที่หนึ่ง ต้องเขียนเลยว่าโจทย์บอกอะไรครับ โจทย์บอกอะไร โจทย์บอกว่าคานตัวเนี้ยเป็นไงครับ เบามากไม่คิดน้ำหนักแล้วก็มีจุดหมุนอยู่ที่ระยะเท่าไหร่ครับ สี่ เมตร จากทางซ้ายหรือว่า หก เมตร จากทางขวานั่นเอง แล้วก็ใน A แน่นอนใน A เราจะเขียนเป็นอะไรครับ เป็นน้ำหนักเป็น F นะครับ เท่ากับ เอ็ม จี นะครับ เอฟ เอ เท่ากับ เอ็ม เอ จี ถ้าโจทย์ไม่กำหนดเราให้ G เป็น สิบ นะครับ เอฟ เอ ของใน A ก็คือ หกสิบ คูณ สิบ ก็จะเท่ากับ หกร้อย นิวตัน ของใน B ก็มีแรง เอฟ บี เหมือนกันครับ เท่ากับ เอ็ม บี จี เอฟ บี แทน เอ็ม บี ได้ไหมครับ ไม่ได้ ก็แทน G ได้เท่าไหร่ครับ สิบ ก็ได้ สิบ เอ็ม บี นี่คือสิ่งที่โจทย์บอกเนาะ แล้วก็คานเบามากไม่คิดไม่คิดมวลนะครับ อ่ะ ทีนี้ขั้นที่สอง โจทย์ถามอะไรครับ โจทย์ถามอะไร โจทย์ถามว่านาย B จะมีมวลกี่กิโลกรัม ก็คือถามอะไรครับ เอ็ม บี นั่นเองนะครับ เนาะ เพราะนั้นสิ่งนี้เราต้องหา เอ็ม บี ออกมาให้ได้ ขั้นที่สาม สมการหรือทฤษฎีที่ใช้ครับ ขั้นที่สามนะครับ สมการหรือทฤษฎีนะครับ ของเราเนี่ยคืออะไรครับ ซิกมา เอ็ม ไอ เท่ากับศูนย์หรืออะไรครับ โมเมนต์ทวนเท่ากับโมเมนต์ตาม อย่าลืมผลรวมด้วยอาจจะมีหลายแรงในโจทย์อื่นๆนะครับ แต่ที่นี้มีกี่แรงเนี่ยมาดูกัน อะไรเป็นโมเมนต์ทวนเข็มครับ ให้ดูที่รูปนะครับ มีใน A กับใน B แน่นอนเขาลงน้ำหนักเนาะ เอฟ บี กับ เอฟ เอ วิธีการดูนะครับ ถ้าจะดูว่า เอฟ เอ เป็นโมเมนต์ทวนหรือโมเมนต์ตามให้ทำไงครับ ให้ตัดแรง เอฟ บี ออกไปเลย ตัดออกไปเลย ลบออกไป ดูซิว่าถ้ามีเฉพาะ เอฟ เอ ตัวเดียวเนี่ย มันทำให้เกิดการหมุนในทิศอะไรครับ ในทิศทวนเนาะ เพราะนั้น เอฟ เอ เป็นทวนเข็มนะครับ เอฟ เอ จะต้องอยู่ฝั่งโมเมนต์ทวนนะครับ แล้ว เอฟ บี ล่ะ เช่นเดียวกันครับ ถ้ามี เอฟ บี ต้องทำอะไรครับ ตัด เอฟ เอ ทิ้งนะครับ เอฟ บี กลายเป็นอะไรครับ กลายเป็นตาม เพราะนั้น เอฟ บี อยู่ฝั่งตามครับ แค่นี้เองง่ายๆนะครับ เดี๋ยวลบนี้ไปก่อนจะเลอะเนาะ ทีนี้โมเมนต์เนี่ย มันมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ เท่ากับ F คูณกับ D ใช่ไหม เมื่อ D คือระยะจากจุดหมุนถึง ถึงแนวแรง โชคดีว่าทั้งสองแรงนี้เป็นไงครับ ตั้งฉากทั้งคู่ เพราะนั้นจัดการได้เลย เท่ากับ F คูณอะไรครับ เอฟ เอ คูณกับ D ของ A เอฟ บี คูณกับ D ของ B เอฟ เอ มีค่าเท่ากับเท่าไหร่โจทย์บอกแล้วคือหกร้อยนิวตัน ดี เอ คือเท่าไหร่ครับ ระยะจากจุดหมุนถึงแนวแรงคือสี่เมตรนั่นเองนะครับ เท่ากับ เอฟ วี ไม่รู้อะครับ เอฟ วี เท่ากับ เอ็ม บี จี นะครับ ซึ่งเท่ากับ สิบ เอ็ม บี คูณระยะ ดี บี ดี บี คือเท่าไหร่ครับ หก เมตร หกร้อยคูณสี่ร้อยได้ หกร้อยคูณสี่ได้ สองพันสี่ร้อย นะครับ สิบ เอ็ม บี คูณหกได้ หกสิบ เอ็ม บี เอา หกสิบ หารตลอดครับ หรือ หนึ่งส่วนหกสิบ คูณทั้งสองข้างของสมการก็จะได้ สองพันสี่ร้อย หาร หกสิบ เท่ากับ หกสิบ เอ็ม บี หารด้วย หกสิบ หารกันเหลือ หนึ่ง นะครับ หก หก สี่ ยี่สิบสี่ นะครับ ก็ได้เท่ากับ สี่สิบ เพราะนั้น เอ็ม บี เท่ากับ สี่สิบ นะครับ คุณลืมเขียนนะครับ ขั้นที่สี่นะครับ แทนค่าเนาะ นะครับ แล้วก็ขั้นที่ห้า ตอบนะฮะ ตอบเท่าไหร่ครับ ตอบ นาย B มีมวล มวลเท่าไหร่ครับ สี่สิบ กิโลกรัม ตอบแล้ว จบ ข้อนี้ยากไหม ไม่น่ายากเนาะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูข้อต่อไป กระดานสปริงสำหรับกระโดดน้ำอ่าฮะ ตามรูปเลยนะครับ นี่คือกระดานสปริงสำหรับกระโดดน้ำ มีหลักยึดสำหรับ กระดานสปริงที่ A นะครับ เป็นหลักยึดเนาะ ถ้าไม่ยึดไว้เนี่ย คนไปยืนปลายกระดานไม่ได้นะครับ ถ้า หลักยึดที่ A ห่างจาก จุด ของคานก็คือจุดหมุนนะครับ ในที่นี้นะ อ่านใหม่เนาะ กระดานสปริงสำหรับกระโดดน้ำมีหลักยึดกับกระดานสปริงที่ A นะครับ ห่างกันหนึ่งส่วนสี่ของความยาวกระดานสปริง นะครับ จงหาขนาดและทิศทางของ A ที่ทำต่อกระดานสปริงนะครับ ขณะที่นักกระโดดน้ำหนัก หกร้อย นิวตัน ที่ปลายคาน C ยืนนิ่งไม่ไหวติงนะครับ จากโจทย์ข้อนี้ ค่อยหาอะไรครับ ขนาดและทิศทางของแรงที่ A เนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าโจทย์บอกอะไรก่อน ขั้นที่หนึ่ง โจทย์บอกอะไร โจทย์บอกว่ามีคานนะครับ คือกระดานสปริง ยาว ยาว L เพราะว่าโจทย์ไม่ได้บอกว่ายาวเท่าไหร่ รู้แต่ว่า A เนี่ย นะครับ อยู่ห่างจากหลักยึด นะครับ หนึ่งส่วนสี่ ของความยาวทั้งหมดนะครับ ก็คือจุด B จุด B คือหลักยึด แน่นอนจุด B ต้องเป็นจุดอะไรครับ จุดหมุนนั่นเองเนาะเราก็มี A เป็นยึดตรงนี้ แล้วคนก็อยู่ที่จุด C หนัก หกร้อย นิวตัน แน่นอนหากหกร้อย นิวตันเนี้ยต้องมีทิศเป็นยังไงครับ ทิศลง หกร้อย นิวตันนะครับ นี่คือ เอฟ ซี เนี่ยเท่ากับหกร้อย นิวตัน เขาถามหา เอฟ เอ ครับ ขั้นที่สองนะครับ โจทย์ถาม เอฟ เอ เท่ากับเท่าไหร่ ทิศทางไปทางไหน กี่นิวตัน ทิศไปทางไหนนะครับ จากโจทย์ตรงนี้เราต้องมาจินตนาการนะครับ ถ้าจุด A ตรงนี้ คนดึงลง คนเป็นโมเมนต์ในทิศอะไรครับ ง่ายๆเลยตาม ถ้าคานมันจะอยู่นิ่ง หรือว่ากระดานสปริงจะอยู่นิ่ง A ก็ต้องเป็นในทิศไหนครับ ทิศตรงข้ามนะครับ เอฟ เอ ก็ต้องมีทิศพุ่งลง เพราะว่าต้องทำให้เป็นทวนเข็มนาฬิกา เพราะอะไรครับ เพราะสมการของเรานะครับ สมการหรือทฤษฎีเนี่ยนะครับซิกมา เอ็ม ไอ เท่ากับศูนย์ นั่นหมายความว่าโมเมนต์ทวนเข็มนาฬิกาเท่ากับโมเมนต์ตามเข็มนาฬิกาเนาะ เพราะว่าต้องยืนนิ่งๆนะครับนะยืนนิ่งอยู่นะครับ ตรงนี้นะ ขั้นที่สี่ครับ แทนค่า จะแทนยังไง ทีนี้รู้ละโมเมนต์ทวนกับโมเมนต์ตาม เอฟ เอ เป็นโมเมนต์ทวน เอฟ ซี เป็นโมเมนต์ตาม แต่โมเมนต์เนี่ย อย่าลืมโมเมนต์มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ โมเมนต์เท่ากับ เอฟ ดี D คืออะไร ระยะจากจุดหมุน ถึงแนวแรงที่กระทำในแนวตั้งฉากเนาะ ตรงนี้นะครับ เพราะนั้นตรงนี้เรามาดูที่รูปในขั้นที่หนึ่ง ปรากฏว่าตั้งฉากทั้งคู่โชคดีไปนะครับ อ่ะ เพราะนั้นระยะคือเท่าไหร่ครับ จาก A ไปถึง B คือหนึ่งส่วนสี่ L อ่า โจทย์บอก แล้ว เอฟ ซี ล่ะ มันห่างเท่าไหร่เนี่ย ห่าง L หรือเปล่า ไม่ใช่นะครับ เอาไปแล้วหนึ่งส่วนสี่เหลือเท่าไหร่ครับ สามส่วนสี่ L แค่นี้เองครับ อ่า เพราะนั้น เอฟ เอ เราไม่รู้เราต้องการหาถูกไหมครับ เอฟ เอ คูณกับ L ส่วนสี่ค้างไว้ก่อน เอฟ ซี เท่าไหร่ครับ หกร้อย นิวตัน เพราะแรง หกร้อย เลยนะ ไม่ใช่มวลนะครับ คูณสามส่วนสี่ L แน่นอนเราเอา สี่ส่วน L คูณตลอดจะได้อะไรครับ สี่ส่วน L เอฟ เอ คูณกับ L ส่วน สี่ เท่ากับ สี่ส่วน L คูณหกร้อย คูณสามส่วนสี่ L L หาร L ได้หนึ่ง สี่หารสี่ได้หนึ่ง ฝั่งนี้เหลืออะไรครับ เอฟ เอ นะครับ เหลือฝั่งเดียว เอฟ เอ ต่อมาฝั่งนี้ สี่หารสี่ได้ L ตัด L หกร้อยคูณสาม คือจุดที่เหลืออยู่เท่ากับ หนึ่งพันแปดร้อย นิวตัน เนาะ เพราะฉะนั้นนะครับ ขั้นที่ห้า ตอบ แรงที่ A กระทำต่อกระดานสปริงบอร์ดเนาะต่อกระดานสปริง คือ หนึ่งพันแปดร้อย นิวตัน ทิศทวนเข็มนาฬิกา หรือทิศลงก็ได้นะครับ ยากไหมครับ ก็ณตอนนี้เอาไว้เท่านี้ก่อน แล้วเดี๋ยวเราไปคุยกันต่อในห้องเรียนเนาะว่าจะทำโจทย์ได้ไหม สำหรับตรงนี้ก็เท่านี้ครับ ขอบคุณครับ